หลวงพ่อสุพจน์ วัดห้วงพัฒนา สุดยอดแห่งพระเกจิอาจารย์ผู้สร้างเครื่องรางเสือ หรือเสืออาคม ที่มีประสบการณ์อันลือลั่นในพื้นที่ มีเรื่องเล่าขานกันไม่รู้จบ เพราะผู้ที่พบประสบการณ์ตรงมีมากมาย ต่างก็นำมาเล่าให้คนใกล้ชิดฟัง แล้วก็นำไปถ่ายทอดต่อๆกันไปในวงกว้าง ไม่ใช่ข่าวลือโคมลอยอย่างแน่นอน พุทธคุณพญาเสือสมิงอาคม หลวงพ่อสุพจน์ วัดห้วงพัฒนา ดีทางด้านแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี ป้องกันภัยภยันตราย โชคลาภค้าขาย เมตตามหานิยม มหาอำนาจ ใครชอบเครื่องรางประเภทเสือ แนะนำให้เช่าบูชาเป็นสุดยอดของดี